เอ๊ะ เอ๊ะ ทิ้งทำไม
อะไร กินหมดก็ทิ้งไงดิ
ก็เนี่ยมันชิงโชคได้
ชิงโชคอะไรมันก็แค่กระป๋องเปล่า
ก็ไอกระป๋องเปล่าเนี่ยแหละเริ่มแรกก็แค่สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าไปในนี้ได้เลย และนี่หัวใจสำคัญอยู่ที่ห่วง
เพราะมีรหัส สิบเอ็ด หลักเอามากรอกเพื่อเก็บสะสมแต้มแบบห่วงของกระป๋องได้หนึ่งแต้มและยังมีแบบใต้ฝาของกาแฟแบบขวดได้ฝาละสองแต้ม
แล้วเรายังสามารถเอาแต้มมาเพื่อสะสมลุ้นแลกรางวัลใหญ่อย่างเนสกาแฟกระป๋องทองคำว้า
รวมถึงรถกระบะอีซูซุสปาร์คสร้อยคอทองคำหรือเอามาแลกคูปองส่วนลดร้านค้าร้านอาหารได้มากมายเลยและถึงพฤษภาคมนี้เท่านั้นกรอกสองรหัสพร้อมกับแลกรับค่าโทรไปเลยห้าบาทแบบไม่เสียแต้มด้วยนะ
มึงลุ้นทองเสร็จแล้วมึงจะตัดผมให้กูได้ยังไง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมถวายด้วยกายและวาจาใจอยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวยนะครับผม วันนี้เราจะพาไปตัดทรง TWO BLOCK cut กันนะครับมีลูกเล็กเด็กแดงได้ขอกันไปอย่างเนืองแน่นเลยนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอ จนวันนี้ก็ได้เริ่มทำวิดีโอแบบนี้ออกมาสักทีนะครับผมก่อนอื่นก็ทำการแบ่งซีกผมให้เหมือนกับ TWO BLOCK ทุกอย่างเลยนะครับใครที่อยากจะตัดทรงนี้นะครับได้ดูคลิปวิดีโอจบแล้วก็สามารถแคปภาพหน้าจอแล้วก็เอาไปให้ช่างดูได้เลยนะครับผม ท่านใดที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองเล็กๆน้อยๆเองครับขอบคุณมากครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้เป็นเบอร์สองเพื่อขึ้นทรงนะครับผมใช้เบอร์สองในขึ้นทรงรอบบริเวณหัวทั้งหมดเลยนะครับเราก็ถ่ายไปรอบๆบริเวณหัวแล้วมันจะเหลือจะงอยไอ้ตรงนี้ออกมาแล้วเราค่อยมาใช้อีกวิธีหนึ่งหรืออีกขั้นตอนหนึ่งเพื่อทำการเก็บกันนะครับผมส่วนด้านหลังเราก็ตัดให้ถุยเข้าไว้เพราะหัวในแบบเราไม่ถุยสักเท่าไหร่เราก็เพิ่มส่วนถุยถ้าเรารู้จุดถุยอยู่แล้วเราก็จะหาจุดถุยเจอแล้วเราก็จะไถให้มันสุดที่จุดถุยนะครับ การทำงานที่ดีที่สุดนั้นคือการที่ทำงานแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ที่เราทำงานอยู่เสมอนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาใช้หวีรอบบริเวณหัวที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับ ว่าจะมันจะมีจะงอยโผล่ออกมา เราก็ต้องใช้วิธีนี้ในการที่จะเก็บทรงทั้งหมดนะครับผม หลังจากที่เราเก็บทั้งหมดเสร็จแล้วเราจะเหลือเป็นไอ้แต้มๆอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยนะครับ เราใช้วิธีเอาหวีเก็บเช่นเดิมเลยนะครับ เพราะว่าเบอร์สองมันจะเข้าไม่ถึงนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็จะมาใช้เบอร์หนึ่งนะครับ เพื่อเก็บด้านหลังอีกทีหนึ่งหรือเอามาเก็บด้านข้างก็ได้นะครับ หรือเอามาเก็บตรงจุดที่เราคิดว่ามันต้องเก็บแล้วก็เพิ่มเติมแต่งเข้าไป
นี่จะเลี้ยงไว้ two block ใช่ไหม
ต้องทำไงบ้างอะ
ได้ two block มันเป็นทรงแบบพวกเกาหลีเลยด้วย เหมาะ
แต่หน้าผมก็ออกคล้ายๆลูกครึ่งเกาหลีอะไรอย่างนี้นะ
อืม
หลังจากนั้นเรามาทำการแบ่งซีกผมบริเวณด้านบนกันนะครับผมเพื่อที่จะตัดรอบๆให้มันเข้ากัน แต่อย่าลดความยาวของเขานะครับ แค่เล็มให้มันเท่ากันก็พอ
ทริคในการทำท่านี้นะครับสำหรับผมคือการที่ผมจะเอาเส้นผมผ่านร่องเข้ามาตรงนี้นะพอผ่านมาปุ๊บเราต้องกำหนดกะเกณฑ์ตรงช่วงนี้ก่อนนะครับก็คือเอากรรไกรแล้วก็จับวิธีการจับอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงมันไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะเลยครับตัดเหมือนกันเลยแต่แค่สลับด้านครับอย่างผมขออนุญาตจับในการไม่ถนัดครับ ก็คือจับอย่างนี้ปกติเลยครับเข้านิ้วนางข้อที่สองนะครับแล้วก็ แอนมาฝั่งนี้แล้วก็เอานิ้วโป้ครับผมสอดเข้าไปแค่นั้นเองครับผมแล้วก็ตั้งมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับเอาเข้าตรงร่องนี้แล้วก็สไลด์ได้เลยพยายามที่ให้มันอยู่ในร่องนะครับถ้าไม่อยู่ในร่องมันจะต้องใช้แบบวิธีการแบบมันจะไม่นิ่งนั่นเองผมก็ใช้ร่องตัวนี้ช่วยให้อยู่ตรงร่องนะครับงับนิ้วนะครับต้องให้ร่องนี้แล้วก็ไอ้นี่เส้นผมก็จะโผล่ออกมา
ทริคในการทำทรงนี้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปลดทอนอะไรผมสำหรับผมที่มันสั้นอยู่แล้วนะครับ เราแค่ทำให้มันพลิ้วแล้วก็ร่วงทับลงมาทับซ้อนกันให้กลายเป็น texture นั่นเองแล้วเดี๋ยวเรามาเพิ่ม texture กันที่หลังนะครับผม การตัดผมก็เหมือนการตัดต้นไม้นั่นนะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสกับการที่ใบไม้มันไม่เท่ากัน ใบไม้เนี่ยก็คือเส้นผมนะครับผม ถ้าใบไม้มันไม่เท่ากัน ก็หมายความว่าเรามีหน้าที่ทำได้แค่แค่ตกแต่งให้มันเข้าที่แล้วก็เข้ารูปให้เป็นธรรมชาตินั่นเอง ไม่ต้องไป fix ว่ามันจะต้องเท่ากันเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอนครับ นอกจากเราจะเติมส่วนนั้นให้เป็นจุดเด่นของมันไปซะเอง หลังจากนั้นเรามาทำการกันขอบกันนะครับ กันขอบในที่นี้ผมก็จะใช้วิธีการที่แบบไม่ได้เอาคมเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะต้องการที่ให้มีความเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว ให้หัวเขาให้หน้าของเขาเด่นกว่า ให้ความเป็นธรรมชาติของเขาเด่นกว่า สิ่งที่เราเมคเข้าไปก็คือเป็นเส้นที่มันตรงเดะอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะลดทอนลงเยอะนะครับผม
วิธีการเซตผมสไตล์แบบนี้นะครับคือไม่ให้ยุ่งจนเกินไปแค่เซตให้ง่ายที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับการที่เขาจะไปใช้ในชีวิตประจำวันน่ะต้องง่ายที่สุดจึงจะเหมาะสมกับเขาที่สุดนะครับไม่ไม่ใช่แบบโอ้แบบเซตโคตรยากเลยแม่ไม่เอาครับเดี๋ยวเราจะเซตให้ดู
หลังจากนั้นก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการเซตผม ก็อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ผมจะเซตให้ง่ายที่สุด และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ว่าอยากให้ผมตัดทรงอะไร หรืออยากให้ผมไปทำอะไร
Shout out Wolf. These girls be wildin' though.
Where's Da Vinci?
Does she want ice? Or does she want likes? She came with a price. And it's pretty hot. It's pretty. She can't decide. Uh. She can't decide. Oh, yeah. She can't decide. She can't decide. Oh, oh. Does she want ice? Or does she want likes? She came with a price. And it's pretty hot. It's pretty. She can't decide. Uh.
มันเท่อะคำเดียวเลยมันเท่
จริง ไม่ต้องตื้นตันก็ได้ พี่รู้
ไม่คิดอะผมจะตัดออกมาให้พี่ได้เท่ขนาดเนี้ย
พี่เข้าใจนะเว้ยว่าลำพังพี่เองก็เท่อยู่แล้ว เจอเฟิร์สตัดเข้าไปอีกเท่หนักกว่าเดิมเลยทีนี้ ไม่ต้องร้องนะ
มันเท่อะพี่
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
Does she want ice? Or does she want likes? She came with a price. And it's pretty hot. It's pretty. She can't decide. Uh. She can't decide. Oh, yeah. She can't decide. She can't decide. Oh, oh. Does she want ice? Or does she want likes? She came with a price. And it's pretty hot. It's pretty. She can't decide. Uh. She can't decide. Oh, yeah. She can't decide. Uh. She can't decide. Oh, oh, yeah. I look like Forrest Gump. She wanna hit me like Trump, whoa. She wanna take all my cash, whoa. She wanna go spend his racks, whoa. I don't even know about her, whoa. I don't even know about her, whoa. Wolf said run from her, uh. So I'm like run for us, run for us. She wanna go for it, go for it. I'm like fourth and inches, uh. She wanna go get
แล้วอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมเนสกาแฟลุ้นแลกรวยกระจายกันเยอะๆนะครับ
Go take my cash, whoa. She tryna go to my past, whoa. She tryna make me go back, whoa.